ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ไหนบอกสิคะคนสวยว่าร้านคุณมันเด็ดยังไง
ของเราเด็ดตรงที่เราไม่เน้นแป้งค่ะลูกค้าเราเน้นไส้แล้วก็น้ำจิ้มของเราจะรสเด็ดมาก
ทอด
แป้งน้อยมากมีกี่ไส้คะ
ใช่ค่ะ มีไส้หน่อไม้นะคะมีกุ้ยช่ายแล้วก็ไส้เผือกแล้วก็ในงานนี้จะมีอ่างทอกล้วยค่ะ
นี่อ่างทอกล้วยเนี่ยทอดนะกรอบๆอร่อยมากและที่เลิศคืออะไรคุณทอดรู้ไหมแบบทอดเขาที่คุณดู
ใช่อร่อยมากค่ะ ทอดก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เท่าไหร่คะอย่างนี้
60 บาทค่ะ
60 บาทคุณเอ้ยไม่ใช่แค่นั้นบะจ่างก็
บะจ่างก็มี
ใช่ค่ะ
มี
ไส้ไข่เค็มสูตรโบราณนะคะนี่ค่ะ
ถ้าอยากมาร้านคุณมีโปรโมชั่นไหมคะ
ซื้อแบบตัวแป้งน้อยนะคะ2 กล่องเราจะฟรีให้1 ชิ้นค่ะ
โอ
ส่วนตั้วอ่างทอกล้วยชิ้นเดียว60 2 ชิ้น100ค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่แบบเหมาะมากเลยนะคุณก้อง
ค่ะ
ทำสดทำใหม่ให้เยอะค่ะแก้มใสซาลาเปา
นี่ค่ะมาเจอเลยค่ะ
นี่ร้อนๆเลย
ใช่ค่ะจี่เราจี่ร้อนๆเลยค่ะ
ข้างในเป็นไส้อะไรจ๊ะ
อันนี้จะเป็นหมูสับค่ะเป็น signature ของทางร้านเลย เป็นหมูสับผสมซอสไข่ปลาเมนไทโกะ
อ๋อ
ชิ้นเท่าไหร่
35ค่ะ3 ชิ้น 100มีทั้งหมด8ไส้ค่ะ
โอ้โหมีกี่หน้า
แล้วก็มีมันโถไม่มีไส้จ้ะ
โอ
เสก้ใส่
ไส้
อุ้ย
ให้เขาหน่อย
หมูแดง
ควันออก
ใส่ร้อน
โอ้ my god
อุ้ย ควันออกเลยอะ
นี่
ๆของเราถ้าสมมติไม่ร้อนลวกปากไม่ให้ทานนะคะ
ถ้าอยากกินอร่อยแบบเรานะครับแบบเก๋ไก่ไม่ต้องมาที่นี่เลยค่ะร้าน
แก้มใสเปาจี่ค่
แก้มใสซาลาเปา
แต้มใสเปาจีค่ะ
ะ
ไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะวันที่เท่าไหร่
24-30 กันยายนนี้นะคะที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะชาวระยองฮิ
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่น
เหรอ อ๋ออย่าลืมไปชิมนะคะชาวระยองค่ะอาหารต่างถิ่นอร่อยอร่อยยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ทุกร้านด้วยค่ะ ไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ลิ้นติดโปรแฟร์